พบกับรถเก๋งระดับเสี่ยจาก Mercedes-Benz วันนี้ อากาศดีจนผมง่วงนอน
Sound check โอเค มา
ผมเจอค่าเปลี่ยนช่วงล่างต้นละแสน
ค่าเปลี่ยนก็ต้นละเกือบแสน
และมันทำผมแทบหายใจไม่ทัน
หายใจก่อนครับลูกพี่
ทั้งหมดนี้ใน Carnest รถดีชี้เป้าครับ นี่คือ Mercedes-Benz S-Class W222 ปี 2014 มันเป็นรถเก๋งขนาดใหญ่ในฝันผู้บริหารทุกท่าน มันเคยมีราคา 7 ล้านกว่าบาท แต่เมื่อผ่านไปแล้ว 8 ปี มันเหลือเพียง 2 ล้านบวกลบเท่านั้นแล้วแต่สภาพ หน้าตายังดูหรู ราคาแพง ภายในก็ไม่ได้เรียกว่าตกยุค และการขับขี่ยังสบายกว่ารถสมัยใหม่หลายคัน เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าครับ ว่าเมื่อ 8 ปีผ่านไปมันจะยังดีเหมือนใหม่ไหม Mercedes-Benz S-Class S300 BlueTEC Hybrid Diesel ครับ
Sport mode
Sport Mode กดปุ๊บ อ่ะ Sport โช้คกดปุ๊บ ไป 3 2 1
เมื่อกี้เสียงอะไร
คอสะพาน100 นะฮะ
ความรู้สึกเป็นไงครับเมื่อกี้
ก็ ความรู้สึกก็แรงบิดดีอย่างที่เราคุยกัน 540 นิวตันเมตร ในคันนี้รวมแล้ว
รวม
540 นิวตันเมตร ถึงแม้ตัวเลขแรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่ 228 ซึ่งค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์น้อยแล้วกันเนาะเมื่อเทียบกับสเปคเครื่องยนต์พวก Plug-in Hybrid วันนี้ หรือว่าสเปคที่ตอนนี้เนี่ยเบนซ์อัพจาก 4 สูบเป็น 6 สูบดีเซลแล้วที่เกือบ 300 ม้าเนี่ย ก็บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันขาดกันเยอะ แต่ผมว่า on แบบบนถนน on street application เนี่ย มันเพียงพอต่อการใช้งาน
โอ้ย เหลือเฟือไปต่างจังหวัดเร่งแซงได้
เหลือเฟือ เร่งแซงขาด
เกือบทุกจังหวัด
ไปได้ทุกจังหวะออกจากยูเทิร์นมาจะเร่งออกมาจากโค้ง จะเร่งออกมาจากยูเทิร์นจะ กวาดเลนไปซ้ายไปขวาเนี่ย คือไม่เคยคิดถึงว่าต้องการอะไรมากกว่านี้ ก็ถามว่าน่าเล่นไหม ในฐานะที่มันรถเก่าน่าเล่น เพราะว่าอย่างที่ว่าไปคือ แรงบิดอัตราเร่งเพียงพออัตราสิ้นเปลืองดีมาก ผมใช้มาตลอดตั้งแต่ต้นจนถึง 150,000 โลเนี่ย เฉลี่ยอยู่ประมาณ 15 โลลิตร
ดีเซล
ดีเซล
ก็ไม่ cap ไว้ที่ 29.99 บาทนะฮะ
มาที่ช่วงล่าง
ช่วงล่างถุงลมสีต้น
ครับผม
หน้าหลังเลยก็ <sighs> ข้อดีของช่วงล่างถุงลมมันก็ เวลาแบบไอ้พวกเล็กๆพวกเนี้ยแบบรอยต่อถนนอะไรเงี้ยมันจะแบบข้ามไปอ่ะ
มันจะกรึบข้ามไป
มันจะข้ามไป
มัน จะแบบกรึบข้ามไปมันจะไม่ตึ้งตึ้งอะไรอย่างงี้
ใช่ แล้วยิ่งถ้าเกิดความเร็วต่ำกว่านี้นะ โอ้โห อยากให้ทุกคนมาได้เคยมีประสบการณ์สัมผัสแบบนั่ง ใน S-Class ถุงลมสักแบบสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ใช่ จริง
เหมือนแบบอยากที่ให้ทุกคนลองประสบการณ์ขับรถเปิดประทุน และนี่ก็คือรถที่แบบนั่งอยากมาให้ลองนั่งจริงๆว่ามันสบายขนาดไหน
ใช่ ใช่ มันนุ่มมาก แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงนั่งข้างหลัง เบาะหลังปรับได้ขนาดนั้นที่โชว์กันไป คือผมนอนมาในนี้เป็นแสนโลแล้วผมกล้ารับประกันเลย ว่ามันมาสบายจริงๆซึ่งพูดไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเหมือนเราวน stereotype เนาะแบบคนมีภาพจำอยู่แล้วว่า
เรื่องไหน
S Class เนี่ยมันก็เป็นรถที่ นุ่มที่สุดคือถ้าเกินไปกว่านี้คือมันอาจจะแบบนุ่มกว่านิดหน่อยแต่ว่าเงินที่คุณต้องจ่ายเพิ่มอ่ะ มาเป็นก้อนแล้วไง
ใช่
มันก็ยังถือเป็นรถตลาดนะคันนี้
คันนี้
รถตลาดพรีเมียม
<laughs> 7 ล้านรถตลาด
รถ เอ้าไปดูในเว็บมือสองชื่อดังตอนนี้ดิเรียงกันเป็นตับเลย
ครับผม 2 ล้าน2 ล้าน2 ล้าน
เรียงกันเป็นตับเลยก็กล้าเรียกว่ารถตลาดพรีเมียมแล้วกัน
อืม รถตลาดพรีเมียมโอเค
โอเค
ไม่แต่คือถ้าเกิด คือสำหรับคนที่มีเงินระดับเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมันเหลือ2 ล้านละ
โอเคมันเหลือ2 ล้านละ
มันเหลือ2 ล้านละ
ก็ถ้าคิดว่าเลี้ยงมันไหวเนี่ยก็ผมก็กล้าแนะนำเพราะว่าส่วนตัวเองใช้คันนี้มา
ใช่ใช่ใช่
ไม่เคยมีปัญหาร้ายแรงเกี่ยวกับเรื่อง เครื่องยนต์เรื่องฟีเจอร์เนี่ยก็เพิ่งมาพังวันนี้สดๆเลย
โชว์เด้โชว์เด้
เบาะเพิ่งพังวันนี้ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าตอนนี้เฟืองกับมอเตอร์มันหลวมกันมันขัดกันไม่รู้อะไรเดี๋ยวไปเช็คอีกทีแต่คือใช้มา150,000เนี่ยเพิ่งเจอ fault แรกกลับมาที่เรื่องช่วงล่างก่อนพอแหลมๆใหญ่ๆในความเร็วสูงๆเนี่ย
อืม
ถ้าเราไม่หย่อนมันเข้าไปเลยอะถ้าเราแทงมันไปเลยอะมันก็จะมี เสียงตึ้งตึ้งขึ้นมาแต่ว่ามันก็ยังกระแทกไม่เจ็บ ไม่ทำให้ผู้โดยสารไม่เจ็บตัวถ้าเกิดว่าถ้าเราขับไม่ดีอ่ะในรถที่น้ำหนักขนาดเนี้ยมันก็ save คุณทั้งหมดไม่ได้ คุณหนีจากอริยสัจสี่ไม่ได้
อือฮึ
พอเข้าใจความหมายใช่ไหม
ฟิสิกส์
มันหนีจากฟิสิกส์ไม่ได้
เนี่ยฟิสิกส์ไม่ได้
หนีจากฟิสิกส์ไม่ได้ก็แค่มันไม่ใช่แบบว่ามันเป็นรถที่ มันเพียบพร้อมอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไปท้าทายมันอ่ะมันก็อาการออกขับ ก็เลยแนะนำให้ขับชิวๆ
ชิวๆใช่
สบายๆไปเรื่อยๆดีกว่าเบรก feel ดีพวงมาลัยก็ไม่ใช่พวงมาลัยที่เป็นเพื่อทำเพื่อรถสปอร์ตที่แบบ feedback หรือว่าเป็นรถ daily ที่ต้องการแบบ engagement ในการขับอ่ะ
อือฮึ
เพราะซีรีส์7รู้สึกขาดกับล้อมากกว่านี้อีก
ใช่
และพวงมาลัย BM ยิ่งแบบแปรผันหลายแบบอะ
มัน ใช่
แปรผันหลายมิติมากเลยแต่อันนี้เนี่ย feedback มัน linear นะ
ลิอ่า
มัน linear นะอย่างน้อยใน curve ของการหมุนการอะไรอย่างเงี้ยมันยังเป็นไปตามที่แบบ
ตาม
ตามคล้ายๆคล้ายจริงแล้วกัน
ธรรมชาติ
ตามธรรมชาติแล้วกันแต่ BM อ่ะก็เหมือนอย่างที่เคยคุยกันใน Z4 ก็คือรถมันพยายามคิดให้ว่าเอ้ยตอนนี้กำลังกลับตัว
อืม อืม
ตอนนี้กำลังเลี้ยวแรงเลี้ยวเบาอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเบนซ์นะพวงมาลัยจะเป็นธรรมชาติกว่าแต่ว่าโดยพื้นฐานของเจตนาคนที่เขาจูนรถแบบนี้เขาคงแบบ
อืม
maximum ความสบาย
อืม
ในการเดินทางการเก็บเสียงอ่ะเป็นไงบ้าง
อืม โอ้ย ดีดีมากอย่างที่ว่าไปแหละรถกระบะขับผ่านไปผ่านมาไม่ได้ยินเสียงเครื่องดีเซล
ไม่ได้ยินเสียงเลยเครื่องดีเซล พันธภาพพลิกโลกอะไรไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นอะ เสียงลมเสียงยางเนี่ย เก็บได้ดีมากธีมของวันนี้เนี่ยก็คงเป็นแบบเฮ้ยมันคุ้มจริงมีคนโดนค่าเสื่อมให้แล้ว แล้วรถมันดีทุกอย่าง เครื่องเสียงการเดินทางช่วงล่างพวงมาลัยเบรก
อืม
คือตอนนี้ไม่มีอะไรติเลย คือมันต้องยอมรับจริงๆว่ามันเป็นที่สุดที่แบบเบนซ์มีอะไรเบนซ์ใส่หมดให้คันนี้จริงๆ
ใช่
อ่ะซื้อมือสองมีคนจ่ายค่าเสื่อมมือหนึ่งให้แล้ว เอามาซ่อมต่อไหวเปล่า
อืม
เออ ถ้าคิดว่าซ่อมต่อไหวอะซื้อเลย
ซื้อเลยแนะนำ
ซื้อเลย แต่ถ้าใครอยากได้แบบว่ารถที่แบบอาจจะแบบดูครบกว่านี้แล้วกันเออทางเรื่องการดีไซน์ข้างนอกข้างใน แล้วก็เรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์เนี่ย อาจจะสนใจเป็น 222 Facelift ไอตัวหน้า 3 เส้น
ใช่
เออ ตอนนี้วางขายอยู่ในเว็บไซต์มือ 2 ชื่อดังอยู่ประมาณ 3 กลางถึง 4 ต้น ก็ลองไปเลือกสภาพกันดู แต่ว่าจำไว้นะสุดท้ายมันเหลือ1.5 ล้าน สำหรับ S-Class W222 2014 CVU ราคาขายเป๊ะๆมือหนึ่งอยู่ที่ 7,190,000 บาท ถ้าคุณเป็นแบบผม ถึงวันนี้จะโดนค่าเสื่อมอยู่ประมาณปีละ 650,000 เดี๋ยวเราไปดูสภาพคนขาดทุน 5 ล้านกันดีกว่าครับ ถามว่า
หายใจก่อนครับลูกพี่
มันเจ็บไตไหม กลับมามองก็เจ็บไต แต่ณวันที่ออกมารู้สึกแบบภาคภูมิใจมาก
แหม S-Class ไง
เออแบบ S-Class
เรือธงของเบนซ์เลยนะ
ใช่ มันมีทุกอย่าง มันได้ทุกอย่าง แล้วแบบมันเป็นเบนซ์ที่ไม่กัก ซึ่งคืออันนี้ขอเติมหน่อยแล้วกันนะ ว่ามันไม่ได้เป็นแค่เบนซ์ BM Series 7 ก็โดนแบบค่าเสื่อมประมาณนี้ Panamera ซื้อมา 10 ล้าน ตอนนี้เหลือ 3 ล้าน ก็โดนค่าเสื่อมเรตติ้งค่าเสื่อมมันประมาณนี้อยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คือมันจุ้มมากๆเลย 5 ปี
อ่า
60% อ่ะ
อืม
ก็แต่ว่าถ้าใครคือแบบลอยลำเรื่อง สภาพการเงินแล้วอย่างเงี้ยเขาคงไม่คิดมากหรอก
อืม
แต่ก็ถ้าถามว่าเป็น average citizen
สามัญชนปกติ
เป็นสามัญชนเนี่ย แล้วแบบคิดจะแบบห้าวขึ้นไปซื้อเนี่ยทำใจรอนะ ต้องทำใจรอ
ด้านหน้ากระจังคือเบนซ์อะเป็นดีไซน์ที่แบบเอาโลโก้ออกนะก็ยังรู้ว่าเป็นเบนซ์ไออันเนี้ย ทำมาตั้งแต่ปีไหนไม่รู้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่
อืม
คือแบบเด่นชัดเจนไม่ต้องห่วงข้างล่างอะที่จะถ้าปกติสมัยก่อนก็เป็นไฟไอ LED อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ไฟตัดหมอก
เออคันนี้เป็นไอเนี้ยโครมแล้วก็สวยดีนะเป็นสไตล์เบนซ์
อืม ใช่แล้วก็มันไม่ใช่รถที่แบบเป็นทรงสปอร์ต เพราะฉะนั้นแล้วการที่มีดาวแบบนี้หลายคนแบบโบราณปล่อยโบราณไปเลย คือชอบความเสีย คือแค่ดาวชูตัวนี้ก็คือความเสียแล้ว
อ่า
เออ แล้วก็สเกิร์ตหน้าก็เป็นโครเมียม
ใช่
เอาที่ผมชอบมาแล้วกัน
อ่ะ
คือมันยังเป็นเบนซ์ที่เป็นเบนซ์พยายามอยู่ เบนซ์พยายามสร้างสรรค์อยู่ คือเดี๋ยวนี้เนี่ยไฟ LED ที่ตัดข้างหน้าอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบเส้นเดียวเลย เป็นหลอดเดินยาวๆเลย
อืม
แต่นี้เนี่ยมันเป็นเหมือนบล็อกคริสตัล2ชั้น ซึ่งเวลามองเข้ามาในหลอดไฟแล้วเนี่ย มันจะดูมี detail มากๆ
นี่คือมุมที่สวยที่สุดของรถคันนี้
อือฮึ
โดยเฉพาะrear quarter ตรงเสา B ไปถึงเสา C แล้วก็ไปถึงด้านท้าย
อืม
มันดูเป็น ดูยังไงก็ S-Class อะ
อ่ะ และเส้นด้านข้าง belt character บอกว่ามันเป็นเส้นเดียวกันใช่ไหมบางคันอย่างเงี้ยเส้นมันตีกัน
อ่ะ ใช้คำว่าดีไซเนอร์บางคนแล้วกัน
ดีไซเนอร์บางคนเส้นมันตีกัน มันดูเหมือนรถไม่ได้มาด้วยกันทั้งคันแต่ของเบนซ์เนี่ยคือมันเป็นอะไรที่เป็นรายละเอียด
ใช่
detail เนาะอ่ะไหนไหนลองบอกว่า
อ่ะคือถ้าเกิดดูตรงไฟหน้าตรงนี้นะ มันจะมีมุมหนึ่งที่มันคมใช่ปะแล้วมันจะมาเจอกับเส้น character เส้นนี้
เส้นนี้
เส้น character เนี้ยก็ลาดยาว แล้วก็จะตวัดลงไปหาล้อหลัง มันจะเป็นทรงรถเหมือนกับรถ coupe สมัยก่อน แล้วอย่างเส้นตรงเนี้ย lower character line เนี่ยที่มันจะค่อยๆ แล้วก็มันจะตวัดขึ้นไป มันจะทะลุล้อไปแล้วก็จะไปหากันชนหลัง แล้วจะมีอีกเส้นหนึ่งมารับออกไป คือแบบทุกเส้นในเนี้ยมันรู้สึกมัน flow มันเหมือนน้ำอ่ะ มองไปแล้วแบบ เอ้ย อ๋อ มันไปต่อตรงนี้ เอ้ย อ๋อ มันไปต่อตรงนี้ อ๋อ โอเค แล้วมันไปหยุดตรงนี้ แล้วมันรวมตัว homogeneous design
แล้วก็เรื่องล้อ ล้อตัวนี้เนี่ยก็ตัวนี้เป็น AMG Pack เนาะ ก็ได้เป็นล้อขอบ 19 ลาย AMG ซึ่งในตัว 222 Facelift เนี่ย มันจะได้ล้อไอ 10 Spoke ที่เป็น AMG ที่เป็นก้านคม
จะคมกว่านี้
สวยมาก
สวยมาก
สวยมากแต่อันนี้เนี่ยก็ดูดี
สวยมาก
และเมื่อพูดถึงเรื่องยางวันนี้เรามีสปอนเซอร์ใจดีครับผม Bridgestone ครับผม ซึ่งในวันนี้ Bridgestone ก็มียางเทคโนโลยี Run Flat สำหรับรถยนต์ Mercedes-Benz เนี่ยขอแนะนำเป็น Potenza S001 ยางเทคโนโลยี Run Flat ที่ได้รับความไว้วางใจจาก Mercedes-Benz ให้เป็นยางติดรถรุ่นนี้ เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัย และให้ความนุ่มนวลในขณะขับขี่มากยิ่งขึ้น ช่วยให้สามารถควบคุมการขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยม พร้อมการเดินทางต่อไปยังจุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัย แม้เกิดการสูญเสียความดันลมยางอย่างกระทันหันสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของยาง Bridgestone ได้ตามช่องทางต่างๆ ของ Bridgestone หรือที่ศูนย์บริการ Cockpit และร้านยางที่จัดจำหน่าย Bridgestone ทุกสาขาทั่วประเทศสำหรับผมนะ ก็รู้สึกว่าท้ายเนี้ยกำลังเป็นท้ายที่สวย เพราะว่าผมชอบเขี้ยว LED 3 เส้นของหลอดไฟ
หนึ่งสองสามใช่ไหม
ข้างหลังมากกว่าแถบประกายเพชรของเจ้า 222 Facelift แล้วก็ในรุ่นใหม่เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นเส้นสามเหลี่ยมที่กินเข้าไปในฝากระโปรง
ในทรัง
และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ชอบคันนี้มากกว่าซีรีส์7ก็คือด้านล่างเนี่ยเราจะไม่เห็นเป็นปลายท่อออก จะเป็นงวงช้างอยู่ข้างล่างแต่ของซีรีส์7จะเป็นท่อเหลี่ยมออกสองข้างเลยแล้วมันร้อนมาก
อือฮึ อ่า
มันร้อนมากๆ คือตอนนี้เนี่ย คือตอนแรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแบรนด์ชอบซ่อนท่อ เพราะว่ามันดูไม่เป็นรถ แต่ว่าพอไปโดนเองแล้วเนี่ย โดนไอ้เหล็กร้อนของปลายท่อมันจี้ขาตอนที่เรากำลังจะเก็บของอ่ะ
อืม อืม
มันแบบมันแย่มากอ่ะ ขาเป็นรอยแดงอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นคุณผู้หญิงคุณนายที่แบบโดนอะไรแบบเนี้ย
อ่า
เชื่อมีขายทิ้ง
อ่า
แต่ถามว่าในซีรีส์7เวลาท่อออกใหญ่ๆคู่ออกมาอย่างนี้มันเท่ไหม มันดุไหม มันดุ แต่เรื่องฟังก์ชันการใช้งานตอนนี้ยอมแล้วว่าถ้าบางคันที่ทำสวย ก็คือก็ปล่อยผ่านได้ โอเค อย่างเช่นเบนซ์คันนี้ที่มีการเดินโครเมียมข้างล่างเนาะ
อืม
อาจจะห่อเป็นรูปท่อนิดนึง แต่มันก็ไม่เชิงใช่ท่อ แต่มันก็ดูเป็น silhouette ของท่อ
ใบ้ๆว่าเป็นท่อมีถ้อยเสียอยู่ตรงนี้ฮะ
มีออร่าอยู่แล้ว
ใช่
มีความขลัง โอเคเรามาดูด้านท้ายกันข้างในกันหน่อยดีกว่า ก็ด้านท้ายสำหรับผมนะ ผมใส่ถุงกอล์ฟ2ถุงได้ ใน S Class S 300 BlueTEC ถุงกอล์ฟ full size 2ถุงได้ แต่ว่าต้องมีการจัดเรียงนิดนึง แต่สามารถทำได้ แล้วก็เหลือพื้นที่ให้ duffel ของ gym bag duffel bag ให้สักที่
Gym bag ใช่ไหม
2 ที่ ส่วนเรื่องปกติจะเห็นผมบ่นเรื่องที่พับเบาะใช่ป่ะ แต่คันนี้ข้างหลังมันเป็นเบาะปรับเอนไฟฟ้า
เบาะเอนไฟฟ้า
แล้วมันก็ใส่ของพออยู่แล้ว ด้วยความเป็นรถใหญ่ของมัน มันใส่ของพออยู่แล้ว
ใช่
บอกก่อนแล้วกันว่าเออสามารถเตะเปิดได้แล้วกันก็
อืม
basic basic เลยอะ basic ของรถเมื่อ 8 ปีที่แล้วอะ
สิ่งที่น่าสนใจก็คือพวกเนี้ย หุ้มพวกกันเสียงไว้หมดเลย
เออ ใช่
ดูดิ
หนาด้วย
หนา
ไม่ใช่แผ่นแบบแก๊บแก๊บเหมือนพวก Honda
อืม
Honda ไม่หุ้มด้วยซ้ำถ้ารถญี่ปุ่นหน่อยก็จะเป็นแผ่นแบบแผ่นบางๆเลย
อืม พลาสติก
แต่อันเนี้ยเออพลาสติกบางๆเลยเนี้ยเป็นหนาแล้วก็
เยอรมันเริ่มต้นก็พลาสติก
ข้างในเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นอันนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของยุคเปลี่ยนผ่านเลย เพราะว่าเรามีทั้งจอดิจิตอล 12.3 นิ้ว 2 ตัวอยู่ข้างหน้าเรานะครับ
อือฮึ
เรื่องวัสดุต่างๆ เบนซ์ไม่มีการประหยัดส่วนใด ๆ ทั้งสิ้น
ทั้งหมดเลย
ทุกที่ที่จับทั้งข้างหน้าตรงกลาง คือข้างหน้าเป็นหนังตรงกลางเป็นไม้ มีเดิน trim เหล็กให้ปุ่มก็ยังเป็นเหล็ก ปุ่มทุกชิ้นก็เป็นเหล็ก ไม่ก็เป็นrubberized material
อือฮึ
อยู่ตรงข้างล่าง ถือว่าผมชอบมากกว่าเบนซ์223 รุ่นใหม่ เพราะว่า 223 รุ่นใหม่พึ่ง touch screen เลย
อืม
ทั้งห้องโดยสารคือ touch screen
ใช่
มันเหมือนแบบว่าไม่ค่อยพรีเมียมเท่าไหร่ คือมันออกไปทาง tech
ไฮเทค
เออออกไปทางไอทีซะหมด คือไอเบนซ์ไอทีเนี่ยที่คิดว่าที่เบนซ์ยอมไปพนันส่วนนั้นเนี่ย เพราะว่า A class เขาทำแล้ว work ไง ผมว่า
ฮะ
A class ทำแล้วชอบ เอาจอมาล่อตรงกลางชิ้นเดียว แล้วที่อื่นก็คือป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กหมดเลย แล้วมันดัน work มันดันเกิด มันต้องให้เขาแหละว่าเขามีระบบระเบียบในการใช้เทคโนโลยีในจอมากขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรับแต่งเครื่องเสียง การปรับแต่งเบาะหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ มันให้คอมพิวเตอร์ทำให้หมดเลย ไอระบบในเนี้ยจริงๆ มันก็ไม่ได้ไฮเทคอะไรมากมาย คือมันก็มีตามระเบียบแหละพวกกล้อง360องศา blind spot assist อะไรที่เป็นระเบียบครบของปีในปีนั้นเนี่ยครบครบจริง
อือฮึ ครบ ครบ
ๆ แต่ว่าถ้าใครอยากได้พวก Radar Assist พวก Adaptive Cruise อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้องเล่นเป็นตัว Facelift
222 facelift อือฮึ
ใช่ ซึ่งใน 222 Facelift เนี่ยภายในมันจะมีมิติกว่านิดนึง เรื่องเบาะอะไรต่างๆ ที่มันจะเป็นเบาะลายเพชรเออลาย
Diamond ฮะ Stitching
diamond เออ diamond stitching
แต่มันดูหรูขึ้นแบบ
เออ มันดูข้างในมีมิติขึ้นเยอะ อันนี้เนี่ยอาจจะก็คลาสสิกคลาสสิกแล้วกันเรียบเรียบเรียบเนียบเนียบแต่ว่าก็ไม่มีจุดไหนที่แบบละเลยเรื่องคุณภาพแล้วกัน
เรียบๆไป อืม gen นี้ก็ยังไม่มี Android Auto Apple CarPlay
ไม่มี Android Auto และ Apple CarPlay แต่ว่าถ้าคุณจะไป Aftermarket มันก็น่าจะทำได้ คิดว่ามีคนทำได้อยู่แล้วแต่คิดว่าถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะ
ได้ มีคนทำ
คนที่ใช้รถคันนี้แค่เสียบบลูทูธ
แล้วก็ขับเลย
แล้วก็ขับไปเลย ส่วนเรื่อง detail เล็กๆน้อยๆก็ Ambient Lighting เปลี่ยนได้ 7 สี
เฮ้ยแต่
มันไม่ 64 สีเหมือนแบบปรับอิสระได้ นี่คือล็อกสี 7 สี
ไม่เป็นไร แต่เบนซ์ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะ เขาเป็นคนที่ทำ interior สวยมากนะ ส่วนตัวรู้สึกว่ามีแค่เบนซ์เจ้าเดียวที่ทำ interior สี อ่อนตอนนั้นน่าจะขาวกว่านี้เนาะ
ใช่
<laughs> นี่ใช้มา7-8 ปีแล้วมันก็คงเหลืองตามสภาพแหละ
ใช่ ใช่
เออแต่คือตอนที่มันออกมาใหม่ๆอ่ะมันจะแบบเบนซ์ทำ interior สีสว่างได้สวยแบบสวยมากดึงจำได้เลยตอนที่ฮาร์ดออกคันนี้มาใหม่ๆแบบข้างในแม่งโหสุดยอดแล้วชอบพวงมาลัยที่
อืม
สองก้านที่ไม่มีตรงเนี้ย
อืม
เออมันดูมันมีความแบบอันเนี้ยคือแพงสุดของมัน
คือ ใช่ใช่แล้วคือพอมันเปลี่ยนไปเป็นพวงมาลัย AMG ใช่ป่ะไอ้สามก้านใช่ป่ะ
เออ เออ
มันกลายเป็นพวงมาลัยกับพวก A class C class กลายเป็นว่าเป็นพวงมาลัยเดียวกันหมดเลยอ่ะ
ใช่
มันก็เป็นเสน่ห์ของรถเก่าแหละที่เขาเมื่อก่อนเนี่ยเขายังไม่ห่วงมากเขามองรถเป็นคันๆเขาทำรถทีละคัน
เออ ใช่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 
นึกออกปะเมื่อก่อนอ่ะรถเก่าๆเขาทำรถ segment ทีละคันทีละคันทีละคันแต่เดี๋ยวนี้ใช้เป็นแพลตฟอร์มไง
อืม
ทุกคันใช้ของเดียวกัน
อืม
ทุกคันแพลตฟอร์มเดียวกันยืดหดเอา
ยืดหดเอา
ยืดหดความใหญ่ความยาวเอา เออ
interior part ก็ใช้อันเดียวกัน
ใช่ความมี character ของรถเก่าในแต่ละรุ่นอย่างพวก E-Class รุ่นเก่าๆ S-Class รุ่นเก่าๆอย่างเงี้ย
เตอร์มากกว่านี้อืม
มี character ของตัวเองมากกว่ารถสมัยใหม่ที่แบบแชร์กันทุกอย่างเลย
อืม
เออจอเดียวกันทั้งแบรนด์พวงมาลัยเดียวกันทั้งแบรนด์ ปุ่มการออกแบบเดียวกันทั้งแบรนด์บอกเลยว่าพื้นที่โดยสารเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัว long wheelbase แบบที่ BM เอามาขายเนาะก็ยังเหลือเฟือเหลือเยอะมากๆ Headroom Knee Room เนี่ยคงไม่ต้องสื่อสารกันมากมายเลยไม่ต้องพูดเลยเหลือแบบพื้นที่มหาศาลมากเลยแน่นอนครับและทีนี้เนี่ยที่ผมชอบเกี่ยวกับเจ้า
ไม่ต้อง
S-Class คันนี้นะก็คือเรื่องเนื้อเบาะนุ่มสบายแล้วก็ทรวดทรงเนี่ยรองรับได้ดีไม่เหมือน BM Series 7 เบาะ Series 7 เนี่ยจะค่อนข้างแข็งกว่านี้ แล้วก็จะค่อนข้างบานๆออกเหมือนนั่งโซฟาเก่าๆแต่อันนี้เนี่ยมันจะเป็นเบาะโอบเบาะสรีระส่วนเรื่องการใช้งานทั่วไปเนี่ยมีเบาะร้อนเบาะอุ่นมาให้มีเบาะ
อ่ะ
memory ให้ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาสามารถปรับได้
ไฟฟ้าหมดเลย
ไฟฟ้าทั้งหมดไฟฟ้าทุกอย่าง
หมอมีหมอนมาให้แบบนิ่มแบบนิ่มมาก
ใช่หมอนมาให้นุ่มมากๆคือผมหลับมาเป็น100 ชั่วโมงในคันนี้แล้วก็คือไม่เคยมีปัญหาตลอดอายุการใช้งาน
อืม
ไม่เคยบ่นไม่รู้สึกว่าซื้อแล้วจบ มันไม่ใช่ของที่เราซื้อแล้วแบบว่าประหยัดตอนแรกแล้วมาเสียใจทีหลังอ่ะก็อ่ะทั่วไปเลยด้านหลังมีแอร์ปรับ2โซนแยกมาให้อยู่แล้วครบจบทุกอย่างคือจริงๆอ่ะมันมีโหมดที่คุณสามารถ
ปรับแบบ เบาะหน้าดันไปสุดฮะ
ใช่ปรับแบบเบาะหน้าดันไปสุด
เบาะ แล้วก็เอาขาวางบนเบาะหน้าได้มันจะมีที่ยื่นออกมาถูกปะ
เอาขวาว่าเอา ใช่มันจะมีที่ยื่นออกมา
เดี๋ยวถ่าย insert ให้ดูเดี๋ยวถ่าย insert ให้ดู
ใช่ใช่แต่ว่าพอเวลาพับไปข้างหน้าแล้วอ่ะพอตัวเองเป็นคนขับอ่ะมันจะรู้สึกอึดอัดนิดนึงเพราะมันเหมือนเบาะมันมาบังกระจก
อืม
บังกระจกด้าน
อืม
คนนั่งตลอดอ๋อและอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเป็นคนในครอบครัวขับให้อย่างเงี้ยจะไม่กล้าใช้งานฟังก์ชันนี้เพราะว่าเราต้องยืดขาไปแล้วแบบ
เกรงใจเนาะ
เกรงใจคนที่เขาขับอยู่แต่ถ้าเป็นคนขับรถที่แบบว่าเขาไม่ถือเราอย่างเงี้ยจะกล้าใช้จริงๆอ่ะในคันนี้เนี่ยมีพวกหูฟัง
อืม
คือจริงๆอ่ะมันมีหูฟังกับรีโมทที่เอาไว้ควบคุมจอตัวนี้
ไม่ใช่ทัชสกรีนนะจ๊ะ
ไม่ใช่ทัชสกรีนนะแล้วตอนนี้มันหายหมดแล้ว หรือใครเอาไปหรือว่าแบบคนในบ้านแบบ
เออ หยิบติดไม้ติดมือ
หยิบติดไม้ติดมือเข้าห้องไปอะไรอย่างเงี้ยแบบเอาไป
เอาไปทำอะไร
ไม่รู้
รีโมทด้วยรีโมทนี่เอาไปทำอะไร
บางที คือไอ้พวกของที่มันหยิบออกจากรถได้ที่มันมากับรถเนี่ยรถสื่อถึงไม่มีเลยไง
อืม ใช่
กันหาย
กันหาย
ต้องมีการใช้ในการปรับเบาะนวดแต่ว่าเบาะนวดอะสุดท้ายแล้วผมส่วนตัวสุดท้ายแล้วจบมาก็คือไม่ได้ใช้
มันไม่ได้แบบนวดขนาดนั้นฮะ
เพราะว่ามันไม่ได้นวดแบบนวดไทยอะมันนวดอะไรก็ไม่รู้อะมันไม่เหมือนรุ่นอาจจะรุ่น
อืม อืม
ไอ้รุ่น2 3เนี่ยเขาบอกว่าเบาะนวดเนี่ยมันมี pressure มากขึ้นดีขึ้นสุดท้ายแล้วนะไอ้เรื่องการเทคโนโลยีการอำนวยความสะดวกทุกอย่างอย่างเงี้ยไอ้เรื่องกิมมิกเล็กน้อยอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้ม่านหลังไฟฟ้ามีสลูปไฟฟ้า
อืม อืม
ม่านไฟฟ้าทุกอย่างโรไฟฟ้าหมด
อ๋อ
ไม่มีการทำมือ
เปิดม่านหลังโชว์หน่อยนะ
ม่านหลังโอ๊ย
คือไอ้สวิตช์ข้างหลังอ่ะสี่อัน
ใช่เป็นเหล็กด้วย
ไอ้เป็นเหล็กหมดเลยสวิตช์สี่อัน
ใช่ ลงทุนไหมล่ะ
เออลองดูนะขอพูดเรื่องไอ้นี่นิดนึงได้ไหมคันเนี้ย
อืม
เวลามันไปจอดอยู่ที่บ้านใครแล้วอ่ะ บ้านหลังนั้นแม่งดูรวยขึ้นมาแบบ10 เท่าอ่ะ
เออ
จริงๆคือไม่ว่าบ้านคุณจะทรง modern ทรงคลาสสิกทรงอะไรนะอยู่เขาใหญ่เป็นบ้านเก่าๆอะนะ
อืม
แต่เอาคันนี้ไปจอดอ่ะมันดูบ้านหลังนั้นมันดูแบบแพงขึ้นแบบเยอะเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ก็จอดคู่บ้านใช่ปะ
เอออันนี้มันเหมือนเฟอร์นิเจอร์บ้านด้วย
ไม่มันเหมือนเอาผ่านเวลไฟป่ะที่จอดแล้วไป
เอาหาดเวลไฟยังไม่ดูแพงขนาดนี้
ใช่เหรอ
เออ
เออเข้า
อืม
ใจเอาจริงนะถึงเอาคันนี้ที่ตอนนี้ราคา1.8 ล้านไปจอดนะก็ยังรู้สึก6
อืม
ล้านอะ
ใช่ใช่
ได้ทั้งคุณค่าทางใจคุณค่าทั้งสังคมและคุณภาพการใช้งานเดี๋ยวเราพาไปดูยนตกรรมสุดล้ำเมื่อ
อืม อืม
8 ปีที่แล้วกันดีกว่าครับเกิดว่าใครอยากสนับสนุนทางช่อง Carnest และก็ทาง NT Honda เนี่ยสามารถเข้าไปกดไลค์ลิงก์ Facebook หรือว่ากดไลค์เพจของเขาอะไรต่างๆแล้วก็สามารถสอบถามเขาเรื่อง Honda ได้เลยนะครับไม่ว่าจะซื้อรถหรือจะเข้าซ่อมเนี่ยก็ตรงนี้เนี่ยเป็นศูนย์เพื่อนผมเองก็แนะนำครับบริการดีส่วนลดถึงใจแล้วก็มีหลายสาขาแถมศูนย์ก็สะอาดด้วยครับทีนี้อ่ะเราก็มาดูกันกับเจ้าเครื่องยนต์ของเจ้า Mercedes-Benz S300 BlueTEC Hybrid ซึ่ง BlueTEC Hybrid เนี่ยก็คือตัว BlueTEC เนี่ยก็คือตัวดีเซลที่เบนเรียกแต่ว่าเวลาเติมไฮบริดเข้ามาแล้วเนี่ยก็เป็นระบบไฮบริดแบบธรรมดา
ไม่ใช่ plug-in
ก็มีขนาด 2,143 ซีซีแรงม้าเครื่องยนต์ 204 แรงม้า 500 นิวตันเมตร ประกอบกับแบตเตอรี่ลูกเล็ก
อือฮึ
อีก 27 แรงม้า 250 นิวตันเมตรแต่ว่าฟังดูแล้วเนี่ยรวมกันอาจจะเห็นหลักแบบ 200 กลางๆ ไปถึง 700 แรงบิดไม่ใช่มันไม่สามารถนำมารวมกันห้วนๆแบบนั้นได้
ใช่ไม่ใช่รถจีนรวมมันไม่ได้
ทำไมถึงรวมแบบนั้นไม่ได้
มันมี drive train loss เพราะว่าแรงม้าที่ส่งมาผ่านเกียร์อะไรต่างๆเนี่ยมันถูกหมุน
อืม
ไอ้มันเกิดหมุนมันเกิดเสียงมันเกิดความร้อนไอ้สิ่งพวกเนี้ยมันเกิดเขาเรียกว่า
อืม อืม
drive chain loss ก็คือแรงเสียดทานหรือ energy ที่ส่งออกไปหาความร้อน inertia อะไรต่างๆเนี่ยมันหายไป
อืม
มาบวกกันทุ่นๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ total system output เนี่ย
ที่ลงพื้นกับที่บนเครื่องเนี่ย
ขอ ใช่ ใช่
กับที่ลงพื้นเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
มันก็เลยทำให้คันนี้เนี่ย total output อยู่ที่ 228 แรงม้า 540 นิวตันเมตร 0ถึง100
อืม
ในคันนี้อยู่ที่ประมาณ 7.5 ถึง 7.6 วินาที แล้วแต่คุณ
ไม่ ได้แย่เนาะ
ไม่ได้แย่ แล้วแต่ว่าคุณเคลมมาจากซอสไหนสำหรับรถ
ไม่ได้แย่
2 ตันกว่าอย่างนี้ไม่แย่
ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
ไม่แย่
ก็เป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์
เป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบเดี่ยว
เทอร์โบเดี่ยว
เท่าที่ใช้มาเนี่ย เคยเปลี่ยนยางแท่นเครื่องไปครั้งหนึ่ง
อือฮึ
ซึ่งการตอนแรกเนี่ยมันสั่นกุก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 เลย ช่วงประมาณ 90,000 ถึงแสนโล แต่พอแสนโลแล้วไปเปลี่ยนยางแท่นเครื่องเนี่ยเครื่องมันกลับมา smooth เหมือนเดิม
อืม
แต่ว่านับจากวันแรกมาวันนี้เสียงมันดังขึ้น smooth และเนียนและเบาเหมือนช่วงแรก ๆที่ถอยออกมามันอาจจะเกิดจากอะไรได้บ้าง
เรื่องปกติ ก็อย่างนั้นเครื่อง bushing ต่างๆ
อืม
มันมี vibration ตลอดเวลา
อืม
มันก็โยกเยก มันก็มีชิ้นส่วนที่หลวมขึ้นอะไรต่างๆ มันก็หลวมขึ้นตาม
ตามกาลเวลาตามเสื่อมสภาพตามการใช้งาน
อายุกาลเวลาเนาะ เรื่อง เรื่องปกติ เราก็เข้ามาดูใต้ท้องรถของ S-Class นะครับ
ข้างหน้าเนี่ยเป็นระบบ Multi-Link ตอนนี้เนี่ยเห็นอลูมิเนียมล้วนเลย
กันชนหน้าก็อลูมิ crash bar หน้าก็อลูมิเนียม
เออ
ไอ้ skid plate นี่ก็อลูมิเนียม
เออ
แล้วก็เหมือน subframe หน้าใช้คำว่าไม่แน่ใจนะเหมือนแต่
เออ
subframe หน้าอาจจะเป็นเหล็ก เพราะว่ามันโดนบังหมดเลยไม่เห็น
อืม มัน
แต่เป็นเรื่องที่ดีที่ว่าแบบมีการใช้อลูมิเนียมเยอะ ถุงลมสี่ล้อ
อืม
แล้วก็คันนี้ที่ตกใจเลยก็คือแบบโหมันจัดเรียง airflow แบบดีมากเลยเนาะแล้วก็
ใช่เนียนมาก
ตรงนี้จะมี dimple นิดนึง เคยเห็นลูกกอล์ฟปะ
อืม เออ
มันจะเป็นบุ๋ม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 เหมือนลูกกอล์ฟก็อันนี้จะเป็นด้านหลังของรถแล้วนะ
บุ๋มบุ๋ม อืม
ก็เห็นท่อเสีย แล้วนี่ก็เป็นท่อ drive shaft
ใช่
ที่มาจากข้างหน้า ซึ่ง ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ เฮ้ยแต่เบนซ์คันนี้แปลกอย่างหนึ่งนะเพราะปกติเขาจะ
ไม่คือ
เอาท่ออยู่ข้างล่างคู่กับท่อเสียมาเลย แต่อันเนี้ยเอาอยู่ข้างบนไม่แน่ใจเหมือนกันมันอาจจะ
อืม อืม แล้วก็ลากออกมาจาก ไอตัวแสดงว่าเกียร์มันอยู่ใต้คอนโซล
ใช่เกียร์อยู่ใต้คอนโซลกลางจริง
กลางจริงๆเพราะว่ามันโดนเหมือนมันโดนไหลออกมาข้างหลังตรงนี้ป่ะ
ใช่ ใช่ มันเอนลงมาใช่ไหมที่กำลังจะบอก
ใช่ที่มันใช่มันเอ็น
อืม
ลงมาจากเนี้ยก็ไม่แปลกใจที่ว่าพื้นที่ตรงกลางอ่ะมันสูงขึ้นแล้วมันหายไปเยอะเขาเอาไปใส่เกียร์แต่ว่ารุ่น2
หายไปเยอะ หายไปเยอะ
3เขาบอกเขาถอยเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือไอตัว brace member ตรงเนี้ย จริงๆนึกว่าจะได้เยอะกว่านี้แต่คือไม่ได้บอกว่าคันนี้ทรงตัวไม่ดีนะแค่แปลกใจว่าชิ้นเดียวอยู่แล้วก็มันก็ไม่ได้หนาปึกเหมือนพวก
อือฮึ
GLE ป่ะที่เราเคยเห็นกัน
เพราะว่าถ้าเกิดทำแชสซีแข็งไปอ่ะ มันไม่พอมันไม่มี flex เลยอ่ะ
อืม
ถามว่ามันตอบสนองดีแต่ใช่
มันจะดิดดิด มันจะเด้งดิดดิด
มันสั่นสะเทือนมันจะแย่ลง
อืมอืมอืม
บางทีมี flex นิดนึงเนี่ยมันช่วย damping ในเรื่องของพวก NVH ออกไปได้อ่ะพูดถึง damping
อืม
แผ่นซับเสียง ใต้ทั้งคัน
ใช่แล้วก็จะเห็น
ทั้งคันยกเว้นท่อไอเสีย
รอยขีดข่วนตามการใช้งานนะครับก็จะไม่ใหม่กิ้งเหมือนที่
ไม่ใหม่จริง
รถใหม่ที่เราเอามากันก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเห็นเป็นสภาพ
ใช่สภาพการใช้งานก็รถคันนี้ถุงลมข้อดีของถุงลมเนี่ยมันปรับสูงต่ำได้
การใช้งานไป ไม่แต่มันก็มีบ้างไง
ปกติเรื่องปกติ
มันไม่มีทาง 100% อยู่แล้วอ่ะแล้วก็
รถใหญ่ใช่ พอรถฐานล้อยาวอ่ะ มุมมันโดนง่ายกว่า
ใช่ใช่มาดูด้านหลังเนี่ยเรามีอลูมิเนียม brace อีกใช่ไหม
ตรงนี้มันตัว V
คล้ายๆทรงคล้ายกับ BM จริงๆ
โอ้ยอันนี้เหมือน BM เลยอันนี้
ทรงคล้ายกับ BM แต่ไม่รู้ว่าใครมาก่อนมาหลังนะไม่ได้บอกใครเป็นเจ้าของ
อ่า
แต่แค่เราอ่ะเห็น BM มาก่อน
อ่า
ก็เลยทักว่ามันคล้าย BM ที่เราเห็นมา
ใช่แต่ก็คง engineer คงแบบวิธีนี้คือดีที่สุดไม่งั้นเขาไม่ทำแบบนี้หรอก
อีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าเขาทำได้สวยผิดปกติเลยเนี่ยก็คือแผ่น Air 4 ของ BM อ่ะมันจะเป็นแบบ
<laughs> เดี๋ยวเราต้องเทียบซีรีส์7เราต้องเทียบซีรีส์7เราต้องเทียบซีรีส์7
โอเคโอเคโอเคแต่เอาว่าโดยสายตาเท่าที่เคยเห็นมามันค่อนข้างสวยดีนะ
ใช่เพราะว่า
มันวางสวยมันไม่ได้วางเหมือนท้องช้างใช่ไหมมันเหมือนเป็นใบ deflector แบบเป็นมุมไปเลยเป็นมุมไปเลยไม่ได้เป็นท้องช้างให้ลอดออกไปอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ารถปกติเขาจะปล่อยตรงนี้เปลือยเลยหรือไม่ก็แบบมีนิดเดียว
อืม อืม
แต่นี่คือแบบครอบไว้แล้วก็แบบจัด air flow ไว้ให้เลยตรงนี้จะเป็น lower control arm ปีกนกล่างเนาะ
อืม
เนี่ยจัดไว้ให้เลยแล้วก็ไปออก คันนี้ไม่มี diffuser หลังแต่มันก็เรียบพอสมควรอ่ะ
ไม่มี เออ
ออกเรียบพอสมควรแล้วก็ช่วยเรื่องการเก็บเสียง
อืม
แล้วก็ช่วยเรื่องประหยัดน้ำมันเพราะว่ามันรถมันลู่ลมมากขึ้นเนาะระบบช่วงล่างหลังเนี่ย
เป็นไงบ้าง อลูมิเนียม subframe
ใช่ subframe หลังตกใจมาก subframe นี่หูอลูมิเนียมทั้งอันอันเนี้ยหลายตังค์หลายตังค์มากอลูมิเนียมไม่ขึ้นสนิม
อืม
ขึ้นสนิมช้ากว่าเหล็กน้ำหนักเบา แข็งแรงทนทานแล้วก็แพงกว่าเหล็ก
อืม
น้ำหนักเบายังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าแบบช่วงล่างทำงานน้อยลงรถประหยัดน้ำมันมากขึ้นอัตราการเร่งดีขึ้นเร่งรถดีขึ้นแบบดีขึ้นทุกอย่างเอาน้ำหนักออกใช่
อืม ดีขึ้นทุกอย่าง ทุกมิติ ข้างบนอ่ะก็เราจะเห็นว่าไอ้ยางที่ครอบถุงลมข้างนอกมันขาดแล้ว
ถุงลม มันเริ่มขาดละ
มันเริ่มขาดแล้วใช้มา150,000ไม่เคยเปลี่ยน
original
part original ใช้มา150,000โลเกือบ8 ปีแล้วไม่เคยเปลี่ยนและมันก็ต้องใกล้โดนเปลี่ยนแล้วค่าเปลี่ยนก็ต้นละเกือบแสน ก็นะเหมือนเดิมซื้อรถ1.8 ล้านแต่ราคาซ่อมราคาดูแล7 ล้านก็ต้องแนะนำจริงๆว่าต้
อืม ดู
องถึงจริงๆต้องถึงจริงๆไม่ใช่ช้อนของถูกมาแล้วคิดว่าจะไหว
ใช่ อืม
โอเค
สรุปสำหรับ Mercedes-Benz S-Class W222 ปี 2014 สำหรับราคา 2 ล้าน ผมว่าคุณจะได้ภาพพจน์ราคาเกินจริง เพราะมันเป็นรถเก่าที่มีเสน่ห์สูง สไตล์ไฮโซผู้บริหาร หน้าตาความแพง ความขลัง และออร่าดูดีไม่แพ้รถใหม่ๆ ภายในวัสดุคุณภาพสูง งานออกแบบก็คงทนคงกระพันต่อกาลเวลา การขับขี่และการโดยสารในแง่ของรถเก่าก็ยังหารถใหม่ๆมาเทียบชั้นได้ยาก คุณแค่ต้องระวังสภาพมือสองที่ต้องเสียเวลาใฝ่หาสภาพดีๆ และต้องมีเงินเย็นในการมาเลี้ยงเขาไว้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ